การจัดสวัสดิการให้สมาชิกสอพช ด้วยความมุ่งหวังในการยกระดับเรา มุ่งหวังยกระดับความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิต เพื่อประโยชน์ร่วมกันของมวลสมาชิก ด้วยสวัสดิการที่ครอบคลุมทุกช่วงชีวิตรวม สิบสี่ สวัสดิการ รายละเอียดของสวัสดิการแต่ละประเภท และเงื่อนไขการจ่ายสวัสดิการมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สวัสดิการส่งเสริมการศึกษาสมาชิก มีหลักเกณฑ์การจ่ายทุนส่งเสริมการศึกษาสมาชิก ตามระดับที่จบการศึกษา ปริญญาตรี เกรด สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ทุนละ สองพัน บาท ปริญญาโท เกรด สามจุดสองศูนย์ ขึ้นไป ทุนละ สามพันห้าร้อย บาท ปริญญาเอก เกรด สามจุดห้า ขึ้นไป ทุนละ ห้าพัน บาท สมาชิกผู้ขอรับทุนต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์ หนึ่ง ปีขึ้นไป โดยให้ยื่นขอรับทุนภายใน หนึ่ง ปี นับจากวันที่จบการศึกษา สอง สวัสดิการการส่งเสริมการศึกษาบุตรสมาชิก สหกรณ์จัดสรรทุนส่งเสริมการศึกษาบุตรสมาชิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ทุนละ ห้าร้อย บาท โดยมีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ค่ะ หนึ่ง บุตรที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอนุบาลถึงปริญญาตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง บุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่รวมถึงบุตรบุญธรรม สาม กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาทางราชการหรือเอกชน สี่ บุตรสมาชิกมีอายุตั้งแต่ สาม ปี และไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ สมาชิกยื่นขอรับทุนตามแบบฟอร์มที่สหกรณ์กำหนด ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะประกาศรายชื่อผู้ได้รับทุน ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สาม สวัสดิการสมาชิกที่ประสบอุบัติเหตุ สำหรับสมาชิกที่ได้รับอันตรายแก่ร่างกาย ให้ได้รับทุนสวัสดิการดังนี้ กรณีบาดเจ็บเล็กน้อยได้รับทุนสวัสดิการไม่เกิน สองพัน บาท กรณีได้รับอันตรายแก่ร่างกาย เป็นเหตุให้ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ให้ได้รับทุนสวัสดิการไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สมาชิกผู้ขอรับทุนให้ยื่นหลักฐานสำเนาใบรับรองแพทย์ และรูปถ่าย ถึงสหกรณ์ภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่เกิดเหตุ สี่ สวัสดิการสมาชิกที่ทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร ทุพพลภาพหมายความว่าได้รับอันตรายหรือเจ็บป่วยจนไม่สามารถประกอบอาชีพใดๆได้โดยสิ้นเชิง และไม่มีทางรักษาให้หายได้ จะจ่ายเงินสวัสดิการดังนี้ค่ะ เป็นสมาชิกไม่เกิน สิบ ปี ได้รับสวัสดิการไม่เกินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เป็นสมาชิกไม่เกิน สิบห้า ปี ได้รับสวัสดิการไม่เกินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นสมาชิกไม่เกิน ยี่สิบ ปี ได้รับสวัสดิการไม่เกินจำนวน สองหมื่น บาท เป็นสมาชิก ยี่สิบ ปีขึ้นไปได้รับสวัสดิการไม่เกินจำนวน สามหมื่น บาท สมาชิกผู้ขอรับทุนให้ทำหนังสือถึงสหกรณ์พร้อมแนบใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าเป็นบุคคลทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรและภาพถ่ายเพื่อขอรับเงินดังกล่าวภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ ห้า สวัสดิการสมาชิกประสบสาธารณภัย สมาชิกผู้ประสบสาธารณภัยทำให้บ้านเรือนส่วนควบของบ้านเรือนหรือทรัพย์สินของสมาชิกได้รับความเสียหาย สหกรณ์จ่ายเงินช่วยเหลือดังนี้ค่ะ หนึ่ง เสียหายทั้งหมด จ่ายไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สอง เสียหายบางส่วนจ่ายไม่เกิน ห้าพัน บาท สมาชิกผู้ขอรับทุนให้ยื่นหลักฐานขอรับสวัสดิการภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่เกิดเหตุ หก สวัสดิการสมาชิกที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สหกรณ์จะจ่ายเงินช่วยเหลือสมาชิกดังนี้ เมื่อตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จ่ายเงินช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวจำนวน ห้าพัน บาท โดยสมาชิกผู้ขอรับทุนให้ยื่นแบบตามที่สหกรณ์กำหนด พร้อมแนบหลักฐานใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้สหกรณ์ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ออกจากโรงพยาบาล กรณีเสียชีวิตจากไวรัสโควิด สิบเก้า จ่ายเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยผู้ได้รับผลประโยชน์ยื่นคำขอตามแบบที่กำหนด พร้อมสำเนาใบมรณบัตร ส่งให้สหกรณ์ภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่เสียชีวิต เจ็ด สวัสดิการสมาชิกกรณีเจ็บป่วย สมาชิกที่เจ็บป่วยและนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่รวมกรณีอุบัติเหตุ คลอดบุตร และศัลยกรรมเพื่อความงาม สหกรณ์จะจ่ายให้วันละ สามร้อย บาท แต่ไม่เกิน หกพัน บาทต่อปี สำหรับสมาชิกที่ประสงค์ขอรับทุน ให้ยื่นแบบตามที่สหกรณ์กำหนด พร้อมแนบใบรับรองแพทย์ ที่ระบุระยะเวลาการรักษา และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ออกจากโรงพยาบาล กรณีไม่สามารถยื่นแบบขอรับทุนได้ด้วยตนเอง ให้ผู้รับผลประโยชน์หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากสมาชิกดำเนินการแทนได้ค่ะ แปด เงินของขวัญปีใหม่ สหกรณ์จะมอบเงินของขวัญปีใหม่ให้สมาชิก และสมาชิกสมทบจำนวน สองร้อย บาท โดยโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์อเนกประสงค์ของสมาชิกในวันสิ้นปีบัญชีสหกรณ์ เก้า เงินตอบแทนสมาชิกอาวุโส สหกรณ์จ่ายให้กับสมาชิกที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในรอบปีบัญชี และมีอายุการเป็นสมาชิกสหกรณ์ต่อเนื่อง สิบ ปีขึ้นไป โดยได้รับเงินค่าตอบแทนตามระยะเวลาการเป็นสมาชิก ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง สองหมื่นสองพัน บาท สมาชิกมีสิทธิ์ได้รับเพียงครั้งเดียว โดยสหกรณ์จะโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์อเนกประสงค์ของสมาชิกภายในเดือนเกิด สิบ เงินเกื้อกูลสมาชิกอาวุโส สหกรณ์จ่ายเงินเกื้อกูลสมาชิกอาวุโสให้สมาชิกที่อายุ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไป และมีอายุการเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า สิบ ปี จำนวน หนึ่งพัน บาทเป็นประจำทุกปี โดยโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์อเนกประสงค์ของสมาชิก ภายในวันที่ครบรอบวันเกิด กรณีวันเกิดของสมาชิกตรงกับวันหยุด สหกรณ์จะโอนเงินให้ในวันทำการถัดไปค่ะ สิบเอ็ด สวัสดิการสมาชิกถึงแก่กรรม เมื่อสมาชิกถึงแก่กรรม สหกรณ์จะจ่ายเงินสงเคราะห์ศพให้กับผู้รับผลประโยชน์ตามระยะเวลาการเป็นสมาชิกดังนี้ เป็นสมาชิกสหกรณ์ต่ำกว่า สิบ ปี ได้รับทุนสวัสดิการจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เป็นสมาชิกสหกรณ์ตั้งแต่ สิบ ถึง ยี่สิบ ปี ได้รับทุนสวัสดิการจำนวน สองหมื่น บาท เป็นสมาชิกสหกรณ์มากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ได้รับทุนสวัสดิการจำนวน สามหมื่น บาท เป็นสมาชิกสหกรณ์มากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปี ได้รับทุนสวัสดิการจำนวน สี่หมื่น บาท เป็นสมาชิกสหกรณ์มากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป ได้รับทุนสวัสดิการจำนวน ห้าหมื่น บาท โดยสหกรณ์จะจ่ายให้กับผู้รับโอนประโยชน์ ทั้งนี้ให้ยื่นขอรับทุนสวัสดิการภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ถึงแก่กรรม สิบสอง สวัสดิการสงเคราะห์ศพสมาชิกและครอบครัวที่ถึงแก่กรรม สหกรณ์จะจ่ายเงินสวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกและครอบครัวที่ถึงแก่กรรมผู้ช่วยเหลืองานศพ สมาชิกบิดามารดาคู่สมรส หรือบุตรของสมาชิกที่ถึงแก่กรรมศพละ สองพัน บาท สิบสาม วางหรีดเพื่อสักการะศพ หรือมอบของในนามสหกรณ์ออมทรัพย์ กรมการพัฒนาชุมชนจำกัด ไม่เกินศพละ หนึ่งพัน บาท สิบสี่ ประกันชีวิตกลุ่มสหกรณ์ ทำประกันชีวิตกลุ่มให้สมาชิก และสมาชิกสมทบที่เป็นสมาชิกครบ หนึ่ง ปีในวงเงินทุนประกัน หนึ่งแสน บาท และสมาชิกสามารถเลือกวงเงินทุนประกันเพิ่มเติมได้ในวงเงิน สองแสน บาท หรือ สามแสน บาท โดยสมาชิกจ่ายค่าเบี้ยประกันในส่วนที่ทำเพิ่มเติม หรือทำประกันให้แก่คู่สมรสหรือบุตร โดยจ่ายค่าเบี้ยประกันเองเต็มจำนวน เงื่อนไขและความคุ้มครอง กรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยจะได้รับเงินสินไหมตามทุนประกัน เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจะได้รับเงินสินไหมสองเท่าของทุนประกัน กรณีทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร หรือสูญเสียอวัยวะจากอุบัติเหตุ แขน ขา ตา มือ ได้รับเงินสินไหมทดแทนตามเงื่อนไขที่บริษัทรับประกันกำหนด สำหรับสมาชิกเข้าใหม่หรือปรับทุนประกัน
มีระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
นอกจากนี้ยังมีสวัสดิการทางเลือกให้สมาชิกสามารถเลือกทำเพิ่มเติมคือ ฌาปนกิจสงเคราะห์ โดยสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัด เปิดศูนย์ประสานงาน สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือสสชสอ และสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ราชการไทย สสอรท เป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง เงินสงเคราะห์ได้รับหลังจากเสียชีวิต หกแสน บาท สมาคมจะหักเงินสงเคราะห์ครอบครัวที่จะจ่ายให้สมาชิกที่เสียชีวิตแต่ละรายไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ ตามกระทรวงพม สอง เป็นทุนประกันในการประกอบอาชีพครอบครัว สาม เป็นรากฐานความมั่นคงให้แก่ทายาทและครอบครัว สี่ ลดภาระหนี้สินให้กับครอบครัว ห้า เป็นหลักประกันความเสี่ยงให้สหกรณ์ออมทรัพย์ และไม่เป็นภาระของผู้ค้ำประกัน สมัครเป็นสมาชิกได้ง่ายๆ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพียงกรอกใบสมัครสมาชิกประเภทสามัญ หรือประเภทสมทบยื่นหลักฐานการสมัคร พร้อมภาพถ่ายสมาชิกเต็มตัวที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด เพื่อส่งให้สหกรณ์ หรือสามารถสมัครได้ด้วยตนเองที่ศูนย์ประสานงานสำนักงานสอพช สำหรับเงินค่าสมัครเก็บเป็นรายปีดังนี้ค่ะ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย ชำระเงินค่าสมัคร ยี่สิบ บาท เงินค่าบำรุง ยี่สิบ บาท เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าจำนวน สี่พันแปดร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาท สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ราชการไทย ชำระเงินค่าสมัคร สี่สิบ บาท เงินค่าบำรุง สี่สิบ บาท เงินสงเคราะห์ล่วงหน้า สี่พันแปดร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ทั้งนี้สมาชิกสามารถเลือกสมัครสมาคมใดสมาคมหนึ่ง หรือทั้งสองสมาคมก็ได้ค่ะ